สวัสดีค่ะ วันนี้ครัวไทยหวานระรื่นมาแกงส้ม ปลาคอนะคะ กับผักกาดจอ แล้วก็ฟักทองกับแครอทนะคะ วันนี้อากาศเย็นนะคะ ให้ระวังสุขภาพด้วยนะคะ วิธีทำนะคะ ก็จะมีปลาคอตากแห้งนะคะ สามสี่ตัวนะคะ ครัวไทยยัง มีอยู่นะคะ แล้วก็ มี มะละกอนะคะ หนึ่งลูกเล็กนะคะ หั่นนะคะ เป็นสไลด์อย่างนี้นะคะ แล้วก็แครอทนะคะ หนึ่งหัวนะคะ หั่นเป็นดอกไม้นะคะ แล้วก็ผักกาดจอนะคะ ห้าต้น หั่นเป็นคำๆนะคะ ผักกาดจอก็จะมีดอกนะคะ เห็นไหมคะ หน้าหนาวนะ จะมีดอกนะคะผักกาดจอนะคะ อย่างนี้นะคะ แล้วก็ใส่ใบมะกรูดสิบใบฉีกนะคะ แล้วก็พริกน้ำพริกแกงส้มนะคะ สามช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็น้ำมะกรูดนะคะ สี่ช้อนโต๊ะนะคะครัวไทยแกงแกงกับน้ำมะกรูดนะคะ แล้วก็ เครื่องปรุงก็มีรสดีหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ น้ำปลา สี่ช้อนโต๊ะนะคะ น้ำตาลปี๊บนะคะ ช้อนโต๊ะครึ่งนะคะ แล้วก็น้ำล้างครกนะคะห้าร้อยมิลลิกรัมนะคะ วิธีทำนะคะ แกงส้มประกาศประกาศจอกับปลาคอนะคะ ก็ใส่น้ำลงไปเลยนะคะ น้ำมะครกใส่ลงไปเลยค่ะ น้ำมีการใส่ลงไปเลยนะคะ แล้วก็เอาน้ำพริกแกงส้มลงไปคนเลยค่ะ ลงไปใส่นะคะ ใส่น้ำพริกแกงส้มลงไปเลยค่ะ แล้วก็คนนะคะ แล้วก็ใส่มะละกอลงไปเลยนะคะ แล้วก็ใส่แครอทลงไปเลยค่ะ แล้วก็ทิ้งให้เดือดสักครู่นะคะ แล้วค่อยใส่ผักกาดจอนะคะ ประมาณสิบนาทีนะคะ เดี๋ยวค่อยปรุงรสนะคะ เดี๋ยวพอเดือดก็ใส่ผักกาดจอลงไปเลยค่ะ เร่งไฟหน่อยนะคะ วันนี้อากาศเย็นนะคะที่ชลบุรีนะคะ ก็เลยมาทำแกงส้มผักกาดจอนะคะ กับปลาคอที่ของครัวไทยยังเหลืออยู่นะคะ ปลาคอตากแห้งนะคะ อันนี้เดือดแล้วนะคะ เดือดก็ใส่ผักกาดจอลงไปเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวปรุงรสเลยนะคะ ไกลนิดนึงนะคะเพราะ ปลั๊กไม่อำนวยค่ะ ปลั๊กไฟไม่อำนวยนะคะเลยไกลหน่อยนึงนะคะ ปรุงรสเลยนะคะ น้ำมะกรูดลงไปเลยนะคะ รสดีลงไปเลยค่ะ น้ำปลาลงไปเลยนะคะ น้ำตาลปี๊บลงไปเลยค่ะ จะมีรสชาติเค็มนิดหวานหน่อยนะคะแล้วก็ออกเปรี้ยวนะคะแล้วก็เผ็ดนะคะ คนให้น้ำน้ำตาลละลายนิดนึงนะคะ จะมีรสชาติเค็มนิดหวานหน่อยแล้วก็ออกเผ็ดนะคะ น้ำพริกแกงส้มครัวไทยก็ทำเองนะคะแต่ว่าครัวไทยไม่ได้สาธิตนะคะทุกคนก็ตำเป็นหมดนะคะ น้ำพริกแกงส้มก็ใส่ พริกจินดา พริกจินดาแห้งไปสิบเม็ดจินดาสดไปสิบเม็ดนะคะหัวหอมแดง ห้าหัวแล้วก็ตำนะคะใส่เกลือลงไปหน่อยเดียวนะคะ แล้วก็ใส่กะปินะคะ กะปิสองช้อนโต๊ะนะคะน้ำพริกแกงส้มนะคะ ทุกคนก็ทำเป็นหมดนะคะ เสร็จแล้วก็ใส่ใบมะกรูดลงไปเลยค่ะ มีรสชาติเค็มนิดหวานหน่อยออกเปรี้ยวนะคะแล้วก็เผ็ดนะคะ เสร็จแล้วนะคะแล้วก็ใส่ปลาคอลงไปเลยค่ะผักแห้งเดี๋ยวคนไทยจะให้ดูในหม้อนะคะ น่าทานมากเลยค่ะแกง แกงส้มผักกาดจอนะคะ กับมะละกอนะคะน่าทานมากเลย เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวดูเลยนะคะขอโทษนะคะ อันนี้นะคะ แกงส้มผักกาดจอกับปลาคอนะคะแล้วก็มะละกอนะคะเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะน่าทานมากเลยนะคะเห็นไหมคะ เสร็จแล้วนะคะ ก็ปิดไฟเลยค่ะ เดี๋ยวครัวไทยให้ดูนะคะ ได้ไม่มีฟันไฟเห็นไหมคะ แกงส้มผักกาดจอกับมะละกอนะคะ น่าทานมากเลยค่ะ ดูดูนะคะ มีมะละกอเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ครัวไทยทำง่ายๆ คลิปสั้นๆนะคะ เห็นไหมคะ น่าทานมากเลยค่ะ มีรสชาติเค็มนิดหวานหน่อย เผ็ด กำลังดีนะคะ แกงส้มผักจอผักกาดจอกับมะละกอแล้วก็ผักปลาคอนะคะ อากาศหนาวนะคะ ช่วงนี้นะคะ ระวังสุขภาพแค่นี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวตักใส่จานให้สวยงามนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ตักใส่จานเลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวครัวไทยจะตักใส่จานนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ทำง่ายๆนะคะ ไม่ยากนะคะ แกงส้มปลาจอ เอ้ย แกงส้มผักกาดจอกับ กับเอ่อมะละกอนะคะ แล้วก็ปลาคอนะคะ น่าทานมากเลยค่ะ เดี๋ยวไปดูดูใน ดูในถ้วยเลยนะคะ น่าทานมากเลยค่ะ ดูเลยนะคะ แกงส้ม อ่า แกงส้ม น้ำมะกรูดนะคะ กับผักกาดจอแล้วก็มะละกอปลาคอนะคะ ครัวไทยใส่น้ำมะกรูดนะคะ น่าทานมากเลยค่ะ เห็นไหมคะ เสร็จแล้วนะคะ แกง แกง น้ำมะกรูดนะคะ ใส่ผักกาดจอแกงส้มนะคะ แล้วก็ เอ่อ ใส่มะละกอ แล้วก็ผักกาดจอ แล้วก็ ปลาคอนะคะ น่าทานมากเลยค่ะ เป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ แกงส้มมะกรูด เอ่อ ผักกาดจอ แล้วก็มะละกอ แล้วก็แครอทนะคะ แล้วก็ปลาคอนะคะ ตากแห้ง น่าทานเลยนะคะ น่าทานมากเลยค่ะ ทานอากาศเย็นๆแบบนี้นะคะ น่าทานมากเลย แกงส้มเพื่อสุขภาพนะคะ น่าทานมากเห็นไหมคะ ครัวไทยได้ทำเสร็จแล้วนะคะ แค่นี้นะคะ อากาศเย็นๆนะคะ กับ แกงส้มนะคะ น่าทานมากเลยค่ะ ทานเพื่อสุขภาพนะคะ ใส่น้ำมะกรูดนะคะ แค่ใส่น้ำมะกรูด ขอบพระคุณมากค่ะ ครัวไทยหวานระรื่น ได้แกงส้มน้ำมะกรูด กับปลาคอ ผักกาดจอ มะละกอและแครอทนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ขอให้ เอฟ ซี ในช่อง ในช่องแล้ว เอฟ ซี ประเทศไทยและ เอฟ ซี ต่างประเทศให้ช่วยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งที่เป็นเพื่อเพื่อเป็นกำลังใจเพื่อทำคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณมากค่ะ หนาวแล้วดูแลสุขภาพด้วยนะคะ